สวัสดีค่ะ วันนี้นัดมีท่าใหม่จะมานำเสนอนะคะ ท่านี้ชื่อว่า wide leg sit up นะคะ หรือ wide leg roll up ก็ได้ค่ะ ท่านี้ก็เหมือนท่า sit up เลยนะคะ คือเราพยายาม crunch ตัวขึ้นมา แล้วก็เอามือแตะขาทีละข้างค่ะ สองข้างสลับกันไป ท่านี้นอกจากจะได้บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านบนแล้วนะคะ เรายังได้บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องในส่วนด้านข้างด้วยค่ะ เพราะมีการเอี้ยวตัวนิดนึง ท่านี้ตอนทำก็อย่าลืมเกร็งหน้าท้องมากๆเลยนะคะ แล้วตอนยกตัวขึ้นมาเนี่ย เราต้องใช้หน้าท้องในการยกนะคะ เราจะไม่ใช้แรงจากมือหรือเท้าช่วยค่ะ จะสังเกตว่าขานัดติดพื้นตลอดเวลานะคะ เราจะทำท่านี้ทั้งหมด 3 เซต เซตละ 20 ครั้งนะคะ ทุกครั้งที่ครันช์ตัวขึ้นมาก็นับเป็น 1 ครั้งได้เลยนะคะ ตอนขึ้นเราหายใจออก ตอนลงเราหายใจเข้าค่ะ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Train Hard Look Hot สวัสดีค่ะ